วิดีโอนี้เรามาดูสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากสื่อสารนะคะ อยากให้มีกำลังใจเข้าไว้นะคะ มีกำลังใจ กล้าที่จะถาม และก็ให้โอกาสค่ะ เมื่อมีข้อเสนอช่วยเหลือหยิบยื่นเข้ามา ลองเปิดโอกาส หรือคุณนั้นสามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้นะคะ การขอความช่วยเหลือไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ นั่นคือเป็นสัญญาณหนึ่งของความเข้มแข็ง เรากล้านะคะที่จะลองเสนอกล้าที่จะลองพูดลองเอ่ยสื่อสารนะคะว่า คุณนั้นอาจจะเหมือนต้องการคนที่ถนัดแบบนั้นเพื่อมาเสริมในส่วนนี้นะคะ หรือว่าบางอย่างคุณไม่สามารถทำเองได้ทั้งหมด คุณก็อาจจะต้องมี แรงกำลังเสริมเพื่อให้งานของคุณนั้นขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีนะคะ พลังงานของการขอความช่วยเหลือ พลังงานของการยอมรับด้วย บางคนเขาก็อยากที่จะช่วยเหลือเรานะคะ ก็เปิดโอกาส โอเค ยินดีเลยให้พวกเขาได้เข้ามาเกื้อกูล support คุณนะคะ พลังงานไพ่ขึ้นมานะคะว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะขอพรอธิษฐาน นะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ที่คุณรู้สึกว่า บางที คุณอาจจะขอก่อนนอน คุณรู้สึกว่าเป็นที่พึ่งทางใจดีต่อใจ คุณอาจจะเผลอ ขอพร บางทีคุณก็ ลองสังเกตนะคะว่าพรเหล่านั้นนะคะถูกตอบกลับมาผ่านผู้อื่นได้นะ ผ่านคนอื่นๆที่อาจจะเผลอ มาแล้วในช่วงที่คุณกำลังต้องการพอดีนะคะ หรือบางคนที่ ผ่านมาหรือคนที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่เพียงแค่คุณน่ะมีแรงฮึบแรงกล้าที่จะเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือ พวกเขาก็ช่วยได้อย่างเต็มใจ เพียงแค่คุณเอ่ยปาก เนี่ยค่ะ บางที คำตอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นถูกส่งผ่านมาผ่านผู้คนเหล่านี้ก็ได้ นะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นช่วงโอกาสจังหวะบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามัน พอดีเลยแบบนี้นะคะ และแน่นอนพลังงานของการส่งต่อที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าอะไรที่เราได้รับมาเราก็แบ่งปันส่งต่อ แม้บางครั้งเป็นเพียงคำแนะนำเนาะที่อาจจะเป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วย เราก็แบ่งปันสิ่งเหล่านี้ต่อไปนะคะ เหมือนเป็นพลังงานให้มาแล้วก็ส่งต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้นะคะ มีพลังงานขึ้นมาเนาะในเรื่องของการ พยายามทำให้เรานั้น รู้สึกเบาขึ้นนะคะในเรื่องของประเด็นทางการเงิน เนาะ คือแน่นอนว่าเงินเนี่ยเนาะเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันช่วยทำให้ อะไรหลายๆอย่างดีขึ้นจริงๆ นะคะ เพราะนั้นพลังงานที่ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจขุ่นข้องหรือว่ามีพลังงานที่ไม่ค่อยดีนะคะเกี่ยวกับการเงินเนี่ย นะคะ คือ มันถึงเวลาที่เราจะต้องลองทำใจให้เบาสบายเพื่อดึงดูดนะคะ ในเรื่องของความมั่งคั่งอะค่ะ เพราะนั้นบางทีถ้าเรารู้สึก ขาดแคลนอะในใจของเราหรือว่าเรารู้สึกกังวลมากจนเกินไปนะ ลองปรับดูค่ะลองปรับพลังงานที่ทำยังไงให้ดึงดูดดีกว่า อย่ามีพลังที่ เหมือนผลักไสความอุดมสมบูรณ์ออกไป นะคะคือเป็นพลังงานที่เราอาจจะเหมือน ต้อง ลอง เหมือนมองให้เงินเป็นเครื่องมือแล้วกันนะคะเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์บางอย่างที่ช่วยเสริมนะคะช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่าให้เหมือนเป็นสิ่งที่กำหนดคุณค่าหรือว่ากำหนด หรือว่าตัดสินความสุขของคุณซะทีเดียวเราปฏิเสธไม่ได้เนาะว่านั่นมันคือเรื่องจริงแต่ บางครั้งก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนพลังใจอะค่ะ ถ้าเกิดเราอยู่ในจุดที่เราขาดแคลนเนาะเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนพลังใจให้เป็นพลังใจที่ดึงดูดแทนค่ะอย่ารู้สึกขาดแคลนหรือผลักไสหรือมองว่าฉันไม่คู่ควร นะแต่มองให้เป็นพลังงานที่ดึงดูดทำยังไงให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่แบบ คู่ควรได้รับการ support นะคะพลังงานของ ความคิดแนวคิดเนาะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณน่ะมีไอเดียเต็มหัวไปหมดนะคะนั่นเป็นสิ่งที่ดีละ นะคะหรือว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากคิดต่อหรือว่าไม่อยากที่จะ ไปโฟกัสมากเกินอาจจะเพราะว่าเราไม่มีศักยภาพมากพอหรือเราไม่ได้อยู่ในจุดที่จะทำได้ คือถึงเวลาแล้วจริงๆที่อยากให้เชื่อมั่นนะคะ ในความคิดในมุมมองของคุณน่ะ ที่ต่อให้ตอนนี้คุณรู้สึกมันยังทำไม่ได้แบบ 100% หรือว่าเต็มที่ คุณสามารถที่จะค่อยๆได้นะคะทีละเล็กทีละน้อย คือพลังงานของการเหมือน ต้องลงมือทำอะนะคะลงมือทำพลังงานของการที่ต้องพยายาม อนุญาตให้มุมมองความคิดความหวังของตัวเองอะค่ะ ได้รับโอกาสอะ ได้รับโอกาสที่คุณจะหยิบจับพวกเขาอะ ออกมาทำแม้เพียงเล็กน้อย นี่เป็นสัญญาณเล็กๆในการนำพา ไอเดียให้เป็นจริงนะคะหรือนำพาคุณไปสู่ความฝันได้หรือไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น ถึงเวลานะคะในการที่ อาจจะต้อง พักใจเนาะพักใจหรือว่าอย่าให้ปัจจัยภายนอกเนี่ยมีอิทธิพลกับเรามากจนเกินไป บางทีอาจจะต้องตัดขาดไปเลยทีเดียวเนาะหรือค่อยๆทำนะคะ อย่าให้ปัจจัยภายนอกนะคะทำให้คุณไขว้เขวเนาะ จริงๆการเหมือนหันกลับมานะคะ กลับมาอยู่กับอารมณ์ความรู้สึก พักผ่อนเงียบๆฟื้นฟูใจของตัวเองเงียบๆทำในสิ่งที่ไม่ต้องไปป่าวประกาศนะคะหรือว่า บางทีการอยู่กับตัวเองเนี่ยแหละค่ะคุณจะได้เข้าใจ นะคะเห็นโลกของตัวเองมากขึ้น รู้สึกพลังภายในของตัวเองอะโลกภายในลึกๆของเราอะดีกว่าว่า เราต้องการอะไรหรืออะไรบ้างที่เราต้องเยียวยา นะคะ เวลา ถ้าเมื่อคุณมีโอกาสเนาะในการสร้างโลกหรือว่าสร้างบรรยากาศที่มันเงียบสงบ ได้คิดพิจารณาเกี่ยวกับตัวเองเนี่ย ทิศทางบางอย่างมันจะชัดมากขึ้น คุณจะได้เห็นความชัดเจนว่าจะเอายังไงต่อ จะไปซ้ายไปขวา เราควรตัดสินใจยังไง เราควรเลือกทำแบบไหน นะคะ มีพลังงานขึ้นมาสนับสนุนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นได้มอบนะคะ พลังที่ทรงคุณค่าเนาะ พลังงานทางจิตวิญญาณบางอย่าง ที่จะทำให้ คุณเนี่ยสามารถเนรมิตอะไรก็ได้ คุณอยากได้อะไรคุณปรารถนาสิ่งไหนนะ คุณสามารถที่จะมองก่อนอันดับแรกจินตนาการให้เห็นภาพชัด เพื่อที่คุณจะได้เดินหน้าหรือทำสิ่งเหล่านั้นให้กลายเป็นจริงในสักวันหนึ่ง มั่นไว้นะคะใน อุดมคติทัศนคติมุมมองความเชื่อของตัวเองมั่นคงแน่วแน่เข้าไว้ นะคะกับความฝันความปรารถนา นะคะ โดยที่เหมือน อยากให้คุณมองเห็นความงดงามนะคะของสิ่งเหล่านั้น มีพลังงานที่ดี ทำให้เหมือน อยู่ในจุดที่มั่นคงสุขภาพดีนะคะเติมเต็มไปด้วยความฝันที่เป็นพรอันประเสริฐหรือว่าตัวคุณเองก็สามารถที่จะอวยพรอวยชัยนะให้กับตัวเองให้กับสิ่งที่เราปรารถนานะคะนั่นคือเหมือนเรามอบสิ่งดีๆนะคะให้กับความเชื่อมุมมองของเราอะความศรัทธาที่เรามี นะคะคือเหมือนการมอบสิ่งดีๆเป็นพรอันประเสริฐเป็นคำดีๆเป็นทัศนคติมุมมองที่มีต่อสิ่งนั้นน่ะ ในรูปแบบที่ยิ่งส่งเสริมอะค่ะไม่ใช่ไปกดดันกดทับหรือว่าทำให้รู้สึกด้อยค่าเนาะเป็นพลังงานที่ เติมเต็มดีกว่า นะคะ